สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับในช่วงแรกค่ะพี่น้องค่ะของมื้อวันที่ ยี่สิบ นะคะเดือนตุลาคมนะคะปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะแอดผ้า ปล่อยพี่น้องมาเท่าสุขุสุขนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากปู่วัดป่าอุดรค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางข้ามโขงค่ะพี่น้องคะมื้อนี้ปู่เรามีแนวทางความฝันมาเว้าสู่ฟังเด้อค่ะพี่น้องเด้อเอาแนวทางของปู่ค่ะในคลิปนี้นะคะสิได้มาเป็นตัวใด พาพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ ปู่คะกราบนมัสการค่ะ
อืมเจริญพร
ค่ะปู่กราบนมัสการปู่นะคะ
มันจะยี่สิบแล้วเนาะ
วันที่ยี่สิบแล้วค่ะมื้อนี้ค่ะ
โอ้โหสุดท้ายเลยตัวนี้
ค่ะ
เมื่อคืนนี่ก็ฝันอยู่ดิ
โอ้ฝันอยู่ติค่ะปู่
ฝันว่า แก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 เอาเขากล้องไปแกกใส่กันยังวะ
อืมค่ะ
ไอ้เขาจะออกมาแกกแล้วเนี่ยแหละเดี๋ยวไปแบ่งกันยังสิแม่
ค่ะ
เขาเป็นซองเอาใช้ใบตองสี่เหลี่ยมบัก นั่นคนนี้
ค่ะ
เอาใช้ใบตอง สี่เหลี่ยม
ค่ะ
ติดแปรไปอีกอยู่บ่เห็นเขาหรอแม่ ตัวตัวผู้เน้นก็เก้าเจ็ดสามเนาะ
ค่ะ
ผู้เน้นตัวเนี้ยเก้าเจ็ดสาม เห็นลูกอีกล้วนให้เขาเจ้าเห็นนะมาเอที่เพิ่นมาเบิ่งที่หลังบ่เห็น
ค่ะ
ใบนั่นก็เลยเอาใบนั่นเพิ่นเบิ่งก็เลยเออเก้าเจ็ดสามตัวผู้นี่ล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเขากล้องนี่คือผู้ที่ตีไปอีกจักตัวซะนี่คือมัน มันคอใช้ใบตองสี่เหลี่ยมเป็นที่พับเป็นสี่เหลี่ยมเผากล้องมันคือพับเป็นสี่เหลี่ยมซะนี่เดี๋ยวนี้
ค่ะ
ใช้ใบตองใบตองกล้วยนี่ไหม
ค่ะ
ใช้ใบตองกล้วย
ค่ะ
สี่เหลี่ยมมันสิ ถึงตีเป็นสี่อีกซะ น้ำปูก็สี่หกสี่หกอีกจักตัวไปอาจารย์มันมีบนมีลางเนาะ
ค่ะ
สี่หก
ค่ะปู่
พอน้ำปูน้ำปูเป็นหกแล้ว
ค่ะ
เพราะว่ามันเห็นเขากองพับใส่ตองเป็นสี่เหลี่ยมเปๆเป็นสี่เหลี่ยมไหม
อืมค่ะปู่
แต่ว่าแห่งหลายหลายเนี่ยบัดนี้
ค่ะ
บ่บ่หน่อยว่าเอาเจียวไปแบ่งผู้นั้นเราก็ที่เอาไปแบ่งผู้นี้ว่าท่านคือจังเจียวไปลกหมหันเราก็ไปลกหมอนี้จังซี่ไหม
ค่ะ
แต่ว่ามันเลขเข้าแล้วซะนี่มันตัวนี่ก็สิได้น้ำลายบ่ซะนี่
ค่ะปู่
ตัวเก้าเจ็ดสามเนี่ยตัวผู้บอกวงกลมแดงเนี่ย
ค่ะ
แต่ว่าเขาก็เอาตัวกันไปน้ำเนี่ยตัวหกเจ็ดสามก็เลยเพราะว่าผู้ว่าม้วนนี่ละเลขเข้าแล้ว แต่ว่ามันก็มีบนมีล่างเนาะ
ค่ะ ค่ะปู่
มันก็มีบนมีล่าง นี่ละแค่นั้นเราสี่หกไว้น้ำนี่ละ
อ๋อเอาชุดเก่าแต่ว่าเพิ่มสี่หกนะคะปู่คะ
อืมสี่หกสี่ห้าน้ำเพราะว่ามันเป็นเขากล้องนะเจ็ดน้ำปูเป็นหาเป็นทั้งหก
ค่ะได้ค่ะ
สี่ห้าเออสี่ห้า สี่หกไว้น้ำ
ได้ค่ะปู่คะ
อืม เออน้ำปูมันเป็น หกแล้วสิเนี่ย
ค่ะปู่
แต่พับเขากล้องปูว่ามันเป็นกล้องสี่เหลี่ยมมันจะเป็นสี่กันเนี่ย
อืมค่ะปู่
บ่สี่กับสามนี่แหละเอากันไว้น้ำตัวหนึ่งเพราะว่ามันอยากขอบเน็ตอยากยับเทียม
สาม
สามหกสี่หก
สามหก สี่หกค่ะ
อืม อืมนี่ละกันไว้น้ำ
ค่ะได้ค่ะปู่คะ
ตอนมีผลมีลางนะเพราะผู้วางกันผู้เอากันไว้น้ำเบาจะตัวตรงๆหลายบางทีมันก็ยับจะละเต็มบางทีไหม
แม่นค่ะปู่
แต่ว่าก็ก็หลายเที่ยวแล้วว่าก็บ่ยับก็เที่ยวหรอกล่ะเก้าสี่ก็เก้าสี่เก้าหนึ่งก็เก้าหนึ่ง สามห้าก็ห้าสามอยู่นี่ไหมตรงๆอยู่นี่ล่ะ
แม่นค่ะปู่
เนาะ
ค่ะ
ต่อกันมานี่ไหมตรงๆต่อหวดก็เลยกระพัดเก้าสี่มาก็มาเก้าหนึ่งแล้วก็มาห้าสามแม่นบ่ล่ะ
แม่นค่ะ
กับตรงไม่แต่ตรงๆเลยนี่แหละเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นว่าสิเอาไปแจกหลายหม่องว่าท่านผู้ว่านี่ล่ะฮะจะมัน แจกสองหม่อง สามหม่องแม่ที่เอาไปแจกกันนะ
อืมเพิ่นจะเอาไปแจก
คือมันคนสิได้น้ำหลาย
คือคือจั่งใดคะปู่เป็นผู้เอาไปแจกหรือว่าเขาเจ้าเอามาแจกปู่คะ
เพิ่นเอามาให้เออเพิ่นเขาจะเอามาให้ไหม
เพิ่นเอามา
เขาจะเอามาให้เราบอกจะเอาให้ปู่เอาไปแจกอีกสิไหม
อ๋อเพิ่น
เสียงอีหยังจุดจวดเชียงบิน
เสีย เสียงจรวดขึ้นค่ะปู่คะ
โอ้อยู่ไกลสนามบินเป็นสิแล้ว
<laughs> คืออั่นเขาเจ้าเอามาแจกให้ปู่แล้วเพิ่นให้ปู่เอาไปแจกต่ออีกต่อหนึ่งบ่คะปู่คะ
อืมอืมเป็นจังซั่นล่ะ
อ๋อค่ะปู่
เขาเจ้านับกล้องผมได้แต่ว่าผู้ฝันลืมจำบ่ได้ว่าคำนวณเขาเจ้านับจากกล้องซะเด้
ค่ะ
แต่ว่าหูแต่ว่ามันเป็นกล้องสี่เหลี่ยม
ค่ะ
แต่ว่ากล้องมันเราเขากล้องอีหยังก็ยังเอาใบตองพับมันห่อเอาไหมเอาใบตองกล้วยไหมใบตองกล้วยเขียวๆไหมห่อเอาไหม
อืม ค่ะ
ต้องกล้วยห่ออืมผู้ก็ว่าแปลกๆเด้ก็ดีคือกันล่ะฝันเห็นเขาเห็นน้ำนี่มันก็แต่เขามันเรียกเขานะสนอก
เอาวางไว้ไว้นี่ปู่ก็ฝันว่าเขากล้องได้เขากล้องบ่แม่นบ่ค่ะปู่วางไว้ไว้นี่
อืมมันก็เข้าอยู่เขามันก็เข้าเลขซุ่มปล่อยมาหั่นล่ะ
เขา ค่ะปู่
บางอาทิตย์ก่อนก็ว่ามันเบิดอาทิตย์พุ่นละอืมจนแทบสิบ่หลุดจักงวดพุ่นละ
ค่ะ ค่ะ
อืมว่าเพิ่นให้แต่ทางลาวดีนะ
แม่นอยู่ค่ะปู่
เพิ่นให้ทางลาวดีผู้ว่าผู้ก็ขอไปทางลาวเลยเพราะว่า อ่าแบบที่ว่ามันบ่อันจังซี่แหม
ค่ะปู่
บ่ได้จ่ายจ่ายหยังจังซี่เขาเจ้าก็จ่ายเต็มหมดโลดแหมว่าแต่ว่าแต่เลขเข้าแหมแต่ว่า
ค่ะ
โดยมากเขาเจ้าบ่เล่นหลายแม่นบ่ล่ะ
แม่นอยู่ค่ะ
เล่นห้าบาทสิบบาทไปจังซี่นะ
ค่ะ
แต่ว่าผู้อวยพรให้ผู้อวยพรให้เอาเงินแสนเงินล้านพูดบัดนี้บ่มีผู้ใจไปแล้วบัดนี้ <laughs> ออกมาตัวใดก็โอ้ยโป๊ะโป๊ะโป๊ะนะ
ค่ะ ค่ะ
เขาแต่มือไป มือปู่ไปสันเขาเฮียงานพุ่นเนาะ
ค่ะ
เพิ่นให้แต่มือพุ่นมาเขามาตลอดเลยนะ
ค่ะ
แต่เก่าซี่อายุคนตายพุ่นแหม
แม่นค่ะปู่ค่ะ
เขาเก่าซี่ก็มาเขา มือนั่นก็มาเขาเก่าหนึ่งก็ รัฐบาลก็ยังมาออกหกหนึ่งน้ำอีกอยู่นี่ครับหัว
ค่ะ
ซุ่มมัน น้องสาวซุ่มหลานโทรมาเขาก็ได้ว่าสั่นนั้นจังสั่นแล้ว ได้เก้าหนึ่งแล้วสนอกไปเยี่ยมงานกันหรอก แต่เยี่ยมหันหัวไปแล้วแม่ล่ะเก้ากับหกตัวเดียวกันนั่นหรอกเก้าหนึ่งหกหนึ่งแต่เราเม็ดเดียวถึงละ
ค่ะ
แต่กำโป๊ะเลยเออเก้าหนึ่งหกหนึ่งมันก็กำโป๊ะเลยเขาก็ได้ ผู้เข้าใจก็รู้หลานก็ด้วยห้าร้อยคูณห้าร้อยไปแล้วมันเราทื่นเรา
เออใจคักเนาะค่ะ
ได้หลายครับ เออแต่ผู้ น้องสาวมันเราว่าสิบตัวสิบตัวมันก็เลยหมื่นนึงอีนี่ก็เลยมันก็มันก็สุดๆซ้ำนั้นแล้วมันซื้อซ้ำนั้นมันก็ซื้อหลายอีนี่แต่มันแต่มันใจคือผู้ช่วยหลานนี่มันก็ได้หลายแล้วสี่ห้าหมื่นหมดแล้ว
ค่ะ ค่ะ
สี่ห้าหมื่นหกหมื่นหมดแล้ว เดี๋ยวเห็นเงินแสนหมดแล้วเขาเอา
ค่ะ
มีแห้งเงานี่ล่ะ
ค่ะปู่
ไปคือว่าอย่างไรเนาะ
ค่ะ
เงินสี่หมื่นห้าหมื่นก็บ่หน่อยเลยแต่แต่แต่ว่าอีน้องสาวมันไหลหมื่นนึงมันก็พอใจแล้วมันก็เลย
ค่ะ
มันก็เลยเอาสิบตัวนึงเนาะ
ค่ะ
มันก็เอา เก้าหนึ่งหกหนึ่งน้ำนา
ค่ะ
ก็ต้องซื้อหลายตัวซื้อตัวนี้พ่อว่าสันมา เออเจ้าตัวนี้ละสนอกของ ลงลุ่มก็เลยนั่นละเก้าหนึ่งละสนอกไปเห็นอยู่เฮียนงานสนอกเก้าหนึ่งเมืองเกิงเลยสนอก แต่ว่าเขาก็หันหัวไปน้ำหกหนึ่งสนอก
ค่ะ
เมื่อตัวไอ้บ่ได้ซื้อหลายตัวแต่บ่ได้ยายทำก็ออกมาก็เป๊ะเลย
ค่ะ
ก็มือมาจุดธูปอีกก็ แต่ว่า บอกน้องเขาผมไปบอกน้องไส้มันบ่เอาวันนี้มัน เขาจียันบ่มีเงินไปสั่งลอตเตอรี่ไงเลยเบิ่ง
<laughs> ค่ะ
บ่ได้ซื้อดอกโทรไปบอกโทรไปถามประมาณสองทุ่มบ่ได้บ่ได้โอ้ยบ่ได้ซื้อซ้ำที่ไหนเลยนั่นน่ะจังซั่นแหละยังมันแม่นซั่นดอก
ค่ะ
ตรงๆเลยก็สามห้าซั่นดอกห้าสามซั่นดอก
ค่ะ
ผู้จุดได้สี่ สี่ห้าสามเนาะ
แม่นค่ะปู่ค่ะ
ผู้จุดถูกนะเลขผู้ผู้บอกบ่งบอกเม็ดเดียวเลย
ค่ะ
เอ้าก็สิมีตัวนี้เลยเด้
แต่เวลาพอดีค่ะปู่ค่ะ
อืมเว้าให้เพราะในเวลาให้เอฟมินที่สอบนี่ก็เลย ที่จริงผู้ฝันดีซื่อๆผู้ก็เลยอยากมาบอกสู่ฟังนี่ล่ะวันว่าเห็นเขามันเลขเขาละเจ้าตัวผู้เน้นนี่ละละตัววงกลมละเก้าเจ็ดสามละ
ค่ะ ค่ะปู่
อันซุ่มแปรไปนะที่มันเขา คนก่อลางนะเขาก็พิจารณาเบิ่งเนาะ
ค่ะ
เห็นเขากองมาเอาไอ้เพิ่นกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ เอฟ ซี ก็เลย ว่ามีกำลังใจทุกคลิปเนาะ
ค่ะ
มื้อแลงเนาะออกเนาะ
มื้อแลงค่ะ
มื้อแลงสองทุ่มก็ให้จับเงินแสนเงินล้านสู่ผู้สู่คนเด้อท่าน เอฟ ซี มินเด้อ
ค่ะปู่
เฮงๆปังๆเฮงๆปังๆสองทุ่มก็ติด จับเงินแสนเงินล้านผู้ใดกดติดตามกดไลค์กดแชร์ก็ให้เพิ่นถือมัดน้ำปูมัดประเทศเลยน้ำปูมัดประเทศเลย
ค่ะปู่ ขอบคุณปู่ค่ะ
เอาเจริญพรส่งมันมาเฮงปังๆ
ค่ะ ค่ะปู่กราบนมัสการนะคะปู่สาธุค่ะ
เจริญพรเจริญพร
ค่ะ เอาพี่น้องสรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะพี่น้องแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรนะคะมื้อนี้ปู่แล้วมีแนวทางความฝันมาบอกสู่ฟังเนาะค่ะพี่น้องเนาะอ่าก็เลยมีเพิ่มเติมแนวทางเข้ามานะคะพี่น้องคะจากที่ปู่เราปล่อยมือวันเสาร์เก้าเจ็ดสามมื้อนี้เพิ่มเติมเข้ามาสี่หก สี่ห้ากับสามหกเด้อค่ะพี่น้องเด้ออ่าเน้นๆก็คือเก้าเจ็ดสามแล้วค่ะพี่น้องคะแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้ค่ะสำหรับแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรนะคะแนวทางอ่าข้ามโขงเด้อค่ะพี่น้องเด้ออย่าลืมนะคะนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะพี่น้องคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะขอบคุณขอบคุณแนวทางจาก ปู่วัดป่าอุดรค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมค่ะพี่น้องคะฝากกด ฝากกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอร์กสิได้ขอตัวลา พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะเอาไว้พอกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ